สวัสดีค่ะ วันนี้มาบอกสูตรการทานดีบูนผงตัวนี้นะคะ ทานอย่างไรให้เห็นผลค่ะนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมีอาการปวดข้อปวดเข่าเข่าบวมเข่าอักเสบนะคะ น้ำในไขข้อแห้งค่ะ เดินและเข่ามีเสียงดังก๊อบแก๊บนะคะ หมอนรองกระดูกเสื่อมค่ะ แนะนำเลยค่ะ เริ่มต้นทานอยู่ที่ สาม กล่องนะคะ ทาน สาม กล่องหรือว่าครึ่งเดือนนะคะ อาการที่เป็นอยู่ก็จะเริ่มทุเลาเบาลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ จอยนะคะ นางสาวมาลีขุนทองค่ะนะคะ ตัวแทนจำหน่ายดีบูเน่หรือว่าดีบูนนะคะ ของแท้จากสำนักงานใหญ่ค่ะ เอส เอ็ม สองแปดสองห้า ค่ะ วันนี้นะคะจอยก็จะบอกสูตรการทานสำหรับตัวดีบูนผงตัวนี้กันนะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นเห็นกันมาแล้วนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ อาจจะเห็นในช่อง YouTube หรือว่าโซเชียลต่างๆนะคะ ต้องบอกว่าตัวดีบูนตัวนี้นะคะ ออกแบบมาสำหรับข้อต่อและกระดูกโดยตรงเลยค่ะนะคะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่กำลังปวดข้อปวดเข่านะคะ ข้อข้ออักเสบค่ะ ปวดบวมแดงนะคะ น้ำในไขข้อแห้ง เดินและเข่ามีเสียงดังก๊อบแก๊บนะคะ นั่งนานยืนนานเสียวแป๊บในข้อเดินนานไม่ได้นะคะ รวมไปถึงหมอนรองกระดูกเสื่อมชาร้าวลงขานะคะ ตัวดีบูนผงตัวนี้เลยค่ะ ช่วยได้ดีนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยทานนะคะ ก็แนะนำค่ะให้เริ่มอยู่ที่ดีบูนผงก่อนนะคะ สาม กล่องค่ะ สาม กล่องหรือว่าครึ่งเดือนนะคะ อาการที่เป็นก็จะเริ่มทุเลาเบาลง จะเริ่มสัมผัสผลลัพธ์ได้ค่ะ แต่ว่าดีขึ้นแล้วก็อย่าเพิ่งลดการทานลงนะคะ แนะนำค่ะให้ทานต่อนะคะ ครบหนึ่งเดือนค่ะ ในช่วงหนึ่งเดือนเนี่ยค่ะ เป็นช่วงของการฟื้นฟูเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทานให้ครบเดือนก่อน แล้วเดี๋ยวพอเข้าสู่เดือนที่สองนะคะ เราค่อยลดการทานมาเป็นแบบเม็ดแทนนะคะสำหรับเดือนที่สองค่ะ เป็นการทานแบบเม็ดนะคะ คือทานวันละสองเวลา เช้าหนึ่งเม็ด เย็นหนึ่งเม็ดนะคะ ทานแบบนี้ส่วนดีบูนผงตัวนี้นะคะ สะดวกชงง่ายค่ะ ทานน้อยแต่เห็นผลนะคะ เนื่องจากว่าเป็นสูตรที่เข้มข้นค่ะ ออกแบบมาด้วยสารอาหารที่เข้มข้นมาก สะดวกชงง่ายค่ะ ในหนึ่งกล่องจะมีอยู่ห้าซองนะคะ เราชงดื่มทุกวันวันละหนึ่งซองนะคะ กับน้ำเปล่านะคะ ซึ่งน้ำเปล่าเป็นน้ำเย็นก็ได้ น้ำปกติก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ สะดวกง่ายๆมากเลย ชงดื่มหลังอาหารเช้าเท่านั้นเองค่ะนะคะ ทานต่อเนื่องสำหรับสำหรับสารอาหารในดีบูนนะคะ ออกแบบมาเป็นสูตรที่เข้มข้นมากค่ะ สารอาหารในดีบูนนะคะ สามารถช่วยลดอาการอักเสบของข้อต่อและรอบข้อต่อได้นะคะ เพิ่มน้ำในไขข้อค่ะ และเคลือบผิวกระดูกให้แข็งแรงด้วยนะคะ นี่จึงเป็นการฟื้นฟูที่ตรงต้นเหตุเลยค่ะ และการฟื้นฟูด้วยสารอาหารพวกนี้นะคะ แน่นอนค่ะ ไม่ใช่ยานะคะ เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูต้องใช้ระยะเวลานิดนึงค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงหก เดือนนะคะ เพื่อลดการกลับมาเป็นซ้ำ และก็เพื่อผลในระยะยาวด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ สูตรที่จอยมาบอกวันนี้นะคะ เป็นสูตรการทานที่เห็นผลค่ะ ทานตามสูตรนี้เลยนะคะ
เล่นหนังบู๊มันต้องมี action บู๊อย่างเดียวอยู่แล้วแหละทั้งเตะทั้งต่อยบ่อยๆเข้าข้อเข่าเราก็เริ่มรู้สึกเจ็บ รู้สึกเจ็บแล้วทำไงดีที่ผมมารู้จักตัวนี้ ดีบูเน่นะครับตัวนี้ครับ ช่วยผมหายเจ็บหายปวดเลยนะครับ ดีโบเน่เป็นตัวช่วยเรื่องกระดูกและข้อนะครับ ผมสามารถพยักรุนการันตีว่าดีจริง ๆ ครับ
ปวดหลัง
ปวดหลัง
ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
กล่องเดียว อาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย
ฮะ
เกี่ยวกับเส้น
นานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับ
ถ้าเดินไม่ได้เลยคือห้าวัน
ห้าวันเดินไม่ได้เลย
อ่า นอนอยู่ท่าไหนท่านั้น
ดีบูนเนี่ยดีมากเมื่อทานลงไปแล้วมันช่วยได้เยอะเลยค่ะ ช่วยให้อาการดีขึ้น เพียงแค่สองสัปดาห์มันก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
คุณแม่สุนีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุหกสิบแปด
หกสิบแปดเนาะก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรครับ
อาชีพซาปัวส่งของ
ซาปัว อ๋อขายส่ง
ใครส่ง
นะครับก็โอ้โหแสดงว่าตอนนั้นร่างกายแข็งแรงมากๆสิครับเนาะต้องยกของยกอะไรนะครับ
แข็งแรงอ่ะ แล้วก็ไปอุบัติเหตุมาสามปี
อ๋อแสแสดงว่าการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้อเกิดจากอุบัติเหตุก่อน
นะ ค่ะ
อุบัติเหตุอะไรครับตอนนั้น
อุบัติเหตุรถชนกัน
รถชน
อ่ารถชนกันแล้วก็สะโพกหัก
สะโพกตรงนี้เหรอครับ
ฮะ
มัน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 แตกเลยใช่ไหมครับ
แตก
แล้วก็รักษาผ่าตัดไหมครับหรือว่ารักษาแบบไหนเอ่ย
ก็เขาใส่เขาบอกใส่ไฟเบอร์หลายตังค์
<laughs> หลายหลักแสนใช่ไหมครับ
ห้าแสนแปด
ห้าแสนแปดโอ้โหนะอาการเริ่มดีขึ้นไหมครับหลังจากที่รักษาแล้ว
อ่าตั้งแต่กินยาเนี่ยแล้วก็ดีขึ้นหลังรักษาเนี่ยมันค่อยชั่วมันหายแล้วค่อยชั่วแล้ว
ครับ อ๋อคุณแม่ก่อนที่จะตัดตัดสินใจทานดีบูลเนี่ยก็คือมีอาการปวดหลัง
ปวดหลัง ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
ปวดหลัง อ๋อปวดหลังแล้วล้าวลงขาแล้วก็เราก็ปวด
นะแต่มามากินยาเนี่ยเข้าไปแล้วมันก็ขับออกทางปลายเท้าก็ดีขึ้น
ครับ ครับทำไมถึงตอนนั้นถึงคิดว่าตัดสินใจจะทานตัวสินค้าตัวดีบูลตัวนี้ครับ
เขาทานกันมาแล้วเขาว่าดีอ่ะเราก็จะลองมั่งก็เลยลองไปกล่องแล้ว
อ๋อ ครับ มีมีคนบอกว่าเคยทานแล้วดีขึ้น
อ่า
นะครับคุณแม่ก็เลยอยากจะลองทานดู
อ่า
นะครับก็เลยลองทานไปหนึ่งกล่อง
ลองทานไปหนึ่งกล่องมันร้อนออกไปขา
แล้วร้อนออกไปขา
ไปขาไปเท้า
นะครับแล้วเวลาลุกเวลาจะเดินรู้สึกมันเบาขึ้นกว่าเดิมไหม
เบาขึ้นขามันไม่ขัดมันไม่ขัดนะ
มันเบาขึ้นมันดีขึ้นมันไม่ขัด อันนี้แค่แค่กล่องเดียว
กล่องเดียว
นะครับกล่องเดียวอาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย
ฮะ
นะครับผมก็อยู่กับพี่สุภาพรนะครับพี่สุภาพรอายุเท่าไหร่ละครับ
หกสิบห้าค่ะ
ทำไมนะครับถึงได้ตัดใจทานดีบูลมีอาการยังไงครับ
ก็ปวดเข่าปวด หัวเข่าสองข้าง ยืนไม่ได้
ปวดหัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
แต่มันเดินแล้วมันจะเจ็บแป๊บแป๊บอยู่ข้างในหัวเข่า
เกิดจากอะไรครับ
เกิดอุบัติเหตุหกล้ม
อ๋อหกล้มก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วเป็นยังไงครับช่วงระหว่างตอนหกล้ม
หกล้มมันก็เดินไม่ได้เลยนะ ก็ไม่ไม่ไม่ แบบว่าหมอบอกว่าไม่หักไม่แตก แต่เราเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลย
มันเกี่ยวกับเส้น เกี่ยวกับเส้น
นานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับ
ถ้าเดินไม่ได้เลยคือห้าวัน
ห้าวันเดินไม่ได้เลย
อ่า นอนอยู่ท่าไหนท่านั้นแหละ
ปวดถึงขั้นไหนครับเวลาเราเดิน
โอ้ยปวดคลานเลยค่ะ
ปวดคลานบางครั้งก็คลานเลยเหรอฮะ
จ้ะ
เอาแล้วงี้เราไปนู่นไปนี่ไปห้างไปวัดไปวา
ไม่ไป
ไม่ไปเลย
ไม่ไป
เพราะเรารู้ว่าไปนี่ไม่รอดแน่
โอ้ไม่ยืนไม่ได้อ่ะ
ยืนไม่ได้เลย
ใช่ มันเจ็บมาก
เจ็บมากเลยอยู่กับอาการปวดต่างๆเหล่านี้นานไหมครับ
สองปี ก็หากินมาหลายยี่ห้อแล้ว
ครับ
ทุกอย่าง
รักษาหลายวิธีกินมาหลายยี่ห้อ
ใช่คือเปิดดูใน YouTube เห็นดีบูนเนี้ยดีกินแล้วหาย
ครับ
ก็บอกลองซะหน่อยก็เลยสั่งมา
ครับ สองกล่อง
สองกล่อง คือเดินเดินมันก็เบาขึ้น
เดินเบาขึ้น
ค่ะเดินเบามันไม่ไม่ขัดนะ
ไม่ขัดแล้วลุกนั่งก็สบาย
นะ ใช่ เพราะเมื่อก่อนนี้มันเราจะยกหัวเข่ามันก็ไม่ได้อะต้อง
แค่ยกหัวเข่าก็ไม่ได้
อืมใช่
มันยังไม่เดินเลยแค่ยกขึ้นเฉยๆนี่แหละ
ใช่ยกขึ้นโอ้แบบมันทรมานอ่ะ มันเหมือนกับมันไปสีกันหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันปวด
ครับ ครับตอนนี้ก็เดินได้สบายเมื่อกี้ก็เดินไปรับผมที่ที่ที่หน้าปากซอยเลย
อ่าใช่ อ่ายืนได้นาน
ตอนนี้ทานไปแล้วสองกล่องอาการดีขึ้นขนาดนี้แล้ว
ค่ะ ผู้ที่เป็นอาการอย่างดิฉัน
เรื่องข้อเรื่องกระดูกนะครับ
ค่ะ
เรื่องอาการอักเสบของเส้นเอ็นต่างๆนะครับแล้วก็ดีบูนผงตัวนี้ช่วยได้ท่านใดที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่นะครับลองตัดสินใจทานดูเลยนะครับ
ค่ะ ก็ ค่ะ
อย่างน้อยเซตสองกล่องสามกล่องนะครับ
ดีมาก ดีมากค่ะ
อ่าพี่สุภาพรยืนยันว่าดีมากนะ
ดี
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูง